เป็นอะไร ทำไมต้องกดด้วยล่ะจ๊ะ
จะอะไรซะอีกล่ะลืมกุญแจน่ะสิ
ชานาจ๊ะ หนูกลัวค่ะป้า ฉันเองก็กลัวเหมือนกันแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็เรียบร้อยแล้วนะปราจีอยู่ไหนคะ
ตามมาฉันจะให้ดูของดี
อันนี้ชานา เธอไม่ได้มากับคุณเมระเหรอ ค่ะ เขาว่าจะเข้ามา แต่คิดว่าทุกคนคงกำลังพักผ่อนอยู่นะคะ แล้วยังไงล่ะ ก็เลยกลับ ต่อให้หลับเป็นตายเนี่ยเราก็พร้อมลุกมาต้อนรับ เขาคงกำลังกลับรถอยู่นะคะตอนนี้ คุณเมระคะ คุณเมระคะ
รู้แล้วรู้แล้ว เธออาจจะจัดการฉัน อาจจะหยุดฉันได้ แต่ว่ารันบีล่ะ เธอจะหยุดเขาจากการตกหลุมรักปาจีได้อย่างนั้นเหรอ
ฉันบอกให้หุบปากไงแค่หุบปากเท่านั้น
เธออยากให้ฉันหุบปาก เอะอะก็หุบปากหุบปากหุบปาก ฉันคือบลีอาเมเลอ ไม่มีใครทรยศฉันหรือว่านอกใจฉันได้ทำไมล่ะ ทำไมฉันต้องทำตามที่เธอต้องการด้วยล่ะฮะ คิดว่าตัวเอง จะตื่นตอนเช้าด้วยกลิ่นกาแฟอย่างนั้นเหรอ เธอควบคุมได้ก็แค่ชีวิตของตัวเองจะคุมชีวิตคนอื่นได้ยังไงกันเล่า แค่คุมตัวเองยังไม่ได้ แล้วรักเนี่ย มัน เป็นเรื่องของความรู้สึก ฉันเข้าใจนะ เธอน่ะ รักรันบีแต่ต้องยอมรับว่ารันบีไม่ได้ รักเธอเขารักปาจี
รันบีรักฉันเท่านั้น เขารักแค่ฉัน เขารักฉันเท่านั้นไม่มีใครอื่นเข้าใจไหม เขาเกลียดปราจีเขาไม่ชอบมันเอาซะเลยเพราะมันน่ารำคาญแล้วก็น่าโมโหมากด้วยรันบีต้องทนกับมันทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วในสิ่งที่นายเห็น มันก็เป็นแค่การแสดงเท่านั้นรู้ไหมทำไมเขาต้องแสดงด้วยเพราะฉันไงบอกให้เขาทำนะ แล้วรู้ไหมว่าทำไมถึงทำตามที่ฉันบอกก็เพราะเขารักฉันยังไงล่ะอยากรู้มากกว่านี้อีกไหม จะดีกว่านะถ้าหยุดพูดกับฉันสักทีนะเข้าใจบ้างไหมหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะแล้วก็ไปซะ ไปจากที่นี่ซะฉันรำคาญมากแล้วไปสิไป ออกไปซะ
เธอเพิ่งจะไล่ฉันเหรอ ไม่เอานะ อย่าหยุดไล่เซไล่ฉันอีกผลักไสฉันอีก ผลักฉันด้วยแรงทั้งหมดที่มีเลยเซ ปลดปล่อยตัวเองคุมตัวเองไม่ได้ก็ไม่ต้องไปคุมใครแล้วเพราะเธอควบคุมไม่ได้เลยสักอย่างเดียว ยอมรับความจริงสักทีเซเธอไม่ได้ผลักฉันเพราะความมั่นใจแต่เธอทำเพราะ ความกลัว มันเป็นความจริงนะที่เธอให้ฉันหุบปากเพราะรับไม่ได้
ออกไปซะ
ใช่แล้วมันคือความจริง
ไปสิ หุบปากแล้วก็ออกไปซะ
มันคือความจริง
รันบีรักฉันเท่านั้นเขารักแค่ฉันเท่านั้นแค่ฉันคนเดียว ไป
อย่าขยับไปมาสิอยู่นิ่งๆนะ
โอ้ย
จะเชื่อว่าฉันเท่านั้นที่รักปราจี <laughs> ฉันเชื่อเท่านั้น ฉันนี่แหละ รักปราจีแต่ว่ารันบีรักปราจีมากกว่าที่ฉันรักอีกนะ ฉันเข้าใจแล้วแต่เธอไม่เลยดังนั้นเธอเป็นคนที่โง่ที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาเลย นี่ริอา ฟังฉันนะ ทำอะไรสักอย่างเพื่อแยกรันบีกับปราจีออกจากกัน อ๋อ หวังว่าไม่ใช่ตำรวจนะ
ไม่ ไม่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 ทำอะไรสักอย่างสิ เอาแบบนี้นะไปยืนหลังประตูซะ บาดูเหรอ
ขอโทษครับคุณหนู มีอาชญากรหลบหนีอยู่แถวนี้ตำรวจเลยคิดว่าเขาอาจจะหลบอยู่นี่เลยมาขอสอบปากคำนะครับ
อ๋อจริงเหรอจ๊ะ แล้วไหนล่ะตำรวจ
เชิญครับอ๋อนี่ห้องคุณเหรอครับ
ค่ะ ค่ะนี่ห้องฉัน ค่ะนี่ห้องฉันเอง
อ๋องั้นเรากำลังตามหาชายที่บังคับปราจีให้แต่งงานด้วย
เออเหรอคะ
คุณอยู่ในห้องนี้ทั้งวันเลยเหรอ
ค่ะฉันอยู่ในห้องฉันทั้งวันเลยอะ
แล้วเจอใครไหม
ไม่เจอเลยค่ะไม่มีใครมาที่ห้องนี้เลยอะ
เราจะไปต้องขอค้นหน่อยนะ
อ๋อ ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะเชิญเลยค่ะ
พวกเขาค้นทุกแห่งแล้วล่ะครับเหลือแต่ห้องนี้
อ๋อเหรอจ๊ะตามสบายเลยค่ะ
เชิญครับ
หน้าต่างอีบานอยู่ทางนี้ค่ะทางนี้ทางนี้เลยค่ะ โอ้ โทษทีค่ะพอดีปัดไปโดนมันนะ ขอบคุณมากจะบายดูขอบคุณมากนะจ๊ะ เช็คทั่วหรือยังคะเจอใครบ้างหรือเปล่าอ่ะคือฉันหมายถึงนอกจากเจ้าของห้อง
ยังไงวันนี้ก็อย่าเปิดหน้าต่างโดยไม่จำเป็นนะครับ
อ๋อค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ รันบีรักปราจีมากกว่าฉันนะ
ต้องพูดกับรันบีให้เคลียร์ แต่ว่าจะต้องพูดกับปราจีก่อน
ฉันไม่ได้ตั้งใจ นายนี่เหลือเชื่อจริงๆเลยนะเนี่ย
เหลือเชื่อในทุกเรื่องนั่นแหละยกเว้นเรื่องเธอยาฆ่าเชื้อตัวไหนก็ไม่มีทางเอาเธออยู่หรอก
นี่เหยียดฉันจนถึงขั้นเป็นเชื้อโรคเลยเหรอ
เธอพูดเองนี่
อันนี้นี่ทำอะไรกันเนี่ยฮะ
เดี๋ยวเถอะ นี่ดูสิเขาว่าฉันนะ
ก็ปราจีนะสิฉันอยู่ด้วยแป๊บเดียวก็ปวดหัวแทบบ้าอยู่แล้วเนี่ย
นี่อย่าทำตัวไม่ดีกับเพื่อนๆสิจ้าลูก
แต่ว่าแม่คะเขาต่างหากที่ทำตัวไม่ดี
นี่
ผมทำอะไรผิดเหรอครับไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย
ดูเขาโกหกสิคะเห็นไหมคะแม่เขาเสแสร้งทำเป็นเจ็บอะ
เสแสร้งงั้นเหรอ
แสดงไม่เนียนด้วยซ้ำอะเห็นไหมคะเห็นไหมคะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่โอ้
เห็นไหมคะเขาแกล้งทำเป็นเจ็บอะเห็นไหม
ขนาดต่อหน้าแม่ตัวเองยังขนาดนี้เลย ถ้าคุณอาคลาดสายตาเมื่อไหร่ผมคงเป็นโจ๊กไปเลยอะครับ
โจ๊กเหรอ
ใช่ครับผมหมายถึงผมคงเละเป็นโจ๊กทันทีที่เธอมองมา
โจ๊กเนี่ยนะ
ครับคุณน้าผมเป็นเด็กดีนะทำในสิ่งที่ถูกที่ควรแล้วนี่อะไรกันน่ะพอปล่อยให้ทำแผลให้เธอกลับละเลงสะเละจนเจ็บแผลหมดเลยเนี่ยทั้งที่จริงอ่ะมันไม่เจ็บเลยสักนิดเดียวแต่เธอกลับให้มันเจ็บยิ่งขึ้นอ่ะนี่ไม่ใช่การตอบแทนนะเขาเรียกว่าการแก้แค้นต่างหากล่ะผมเจ็บตัวยังไม่พอยังมาเจ็บใจอีกนี่มันยุติธรรมกันดีอยู่เหรอเนี่ยทำไมถึงทำกับผมขนาดนี้ได้นะนี่เธอแค้นอะไรฉันเนี่ยฮะ
เห็นหรือยังล่ะคะว่าเขาน่ะพูดเองเลยว่ามันไม่ได้เจ็บเลยแม้แต่นิดเดียว
เธอฉวยโอกาสนี้ยังมาจับผิดอีกเหรอนี่ไม่ใช่เวลามาทะเลาะกันไหมอะฮะ ฉันเพิ่งช่วยชีวิตเธอนะไม่รู้จักขอบคุณสักหน่อยเหรออย่างน้อยก็น่าจะขอบคุณที่ทำให้วุ่นวายเพราะว่าเสี่ยงชีวิตอะ
หนูไม่ได้ขอให้เขาไปช่วยสักหน่อยีอะก็มันจริงนี่คะหนูไม่ได้ขอให้เขาไปช่วยสักหน่อย
ปราจ
สามัญสำนึกไงช่วยเพื่อนมนุษย์ทำทานสัตว์ใหญ่สองเท้าชานารู้จักเธอดีกว่าใครลองถามความเห็นคนอื่นดูบ้างสิเอาไหมถามคนอื่นดูว่าไงครับย่าสริตาฮะว่าไง
นี่พอทีเลิกหาพวกมารุมฉัน
นี่ ชานาเธอตอบได้ไหมว่าลูกพี่ลูกน้องเธอเนี่ยทำอะไรฉันไว้บ้างฉันเหนื่อยเต็มทีแล้วตบสั่งสอนให้ทีสิ
ว่าไงนะตอบสั่งสอนเหรอ
ถ้าฉันทำได้ฉันทำไปนานแล้วล่ะฉันอยากจะบีบคอเธอจริงๆเลยคิดเหมือนกันหรือเปล่าล่ะฮะใช่ไหมอยากทำไหมฮะ
ชานะนี่ชานะ
พอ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 ทั้งคู่นั่นแหละเลิกไร้สาระได้แล้วนะจ๊ะปราจีวางแมกกาซีนลงจ้ะ
คุณฮะ นี่บอกเธอให้หยุดถลึงตาใส่ผมทีได้ไหม
เขาพูดขนาดนี้ทำไมทุกคนยังเงียบล่ะคะนี่ไม่ใช่ครอบครัวฉันฉันไม่อยากคุยกับใครแล้วไม่มีใครรักฉันเลยอะ
ฮะ อันนี้ปราจีกลับมานี่นะนี่ปราจีถ้ายังมีฉันนะรอด้วยสิปราจี
สมน้ำหน้าแล้วเธอสมควรโดน ผมควรกลับแล้วล่ะครับขอบคุณมากนะครับแต่เท้าเคารพทีแต่เท้าทีขอบคุณนะครับ
ไม่อะไรเนี่ยมองไม่ออกแล้วว่าลูกของเธอเนี่ยหัวเสียอยู่
มองออกสิคะ
แล้วเอายังไงต่อดี รันบีทำไมไม่กลับมานะโทรไปก็ไม่ยอมรับสายอะยังไม่ได้นอนเลยจะ10 โมงเช้าแล้วนะเนี่ยโอ้พระเจ้า ไปส่งมันทำไมกันนะเนี่ยโอ๊ย
ไง
นี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะหยุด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 
นี่มีอะไรเหรอ
นี่มือถือหายเหรอ
อ๋อไม่นะอยู่ในกระเป๋าอะทำไมอะ
ดูสิดูมันหน่อยดูเดี๋ยวนี้เลยเร็วเข้า
โอ้บ้าจริง ขอโทษทีนะแต่ว่าฉันไม่ว่างจริงๆอ่ะ
นี่นายมีคนอื่นหรือว่านายไม่ว่างจริงๆฉันโทรหานายทั้งคืนนายไม่รู้สึกอะไรเลยหรือไงฟังนะรันบีฉันเป็นห่วงนายมากแต่นายกลับส่งปราจีต่อแล้วถ้าเกิดคนร้ายย้อนกลับมาล่ะจะว่ายังไงฉันไม่ได้โง่นะนายจงใจ
คือ โอ้ยนี่แผลฉันน่ะมันโดนแผลฉันน่ะ
แล้วทำไมต้องมาส่งปราจีนายควรจะมาส่งฉันสิถูกมะ
ถูกของเธอนะแต่ว่าที่จริงแล้วมัน
ไม่มีแต่นายควรมาส่งฉันสิ
ก็เธอไม่ได้อยากฟังฉันนี่
ใช่ฉันไม่อยากทำไมต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อมันด้วยล่ะแถมยังไปส่งมันอีกแล้วนี่จะอ้างอะไรอีกล่ะ
โหเอ้ยอาเธอมีปัญหาอะไรเนี่ยพวกเขาไม่มีรถฉันแค่ไปส่งเพื่อทำแผลแค่นั้นเอง
แล้วทำไมถึงไม่ให้มันยืมรถไปไม่เห็นต้องขับเองเลยเป็นขี้ข้ามันหรือไง
โอ้ย
แล้วถ้าแผลไม่หนักหนาเนี่ยทำไมไม่กลับมาทำแผลที่บ้านบอกมานะจะทำแบบนี้เพื่ออะไรกันเนี่ยบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะฉันไม่ชอบเลยบอกมา
เอาไว้คุยทีหลังได้ไหมไหนบอกว่าไม่อยากฟังไงฮะ
ตอนนี้ฉันอยากฟังแล้วดังนั้นบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้พระเจ้าเธอเพิ่งพูดเองนะว่าพวกเขาไม่มีรถแล้วคนไม่มีรถที่ไหนจะขับรถเป็นกันล่ะฮะฉันก็เลยไปส่งไง
จริงดิ นี่รันบีมานี่มานี่อย่าขยับเลยนะทำไมนายต้องสู้กับคนร้ายทำไมจะต้องเอาตัวเองไปตกอยู่ในอันตรายด้วยล่ะ
นี่ฟังนะริอา
ไม่นายอยาก show off ใช่ไหม
โชว์ใครเหรอ
อยากให้ปราจีชอบใช่ไหม นายพัฒนาความรู้สึกที่มีให้มันน่ะฉันรู้ดีนะ
นี่เธอรู้ไหม
ไม่นายต่างหากรู้อะไรไหม
นี่ริอาฟังนะฉันไม่อยากคุยตอนนี้ตอนนี้ฉันหมดแรงแล้วขอทีเถอะฉันไม่อยากใส่ชุดริชีแล้วน่าเบื่อจะตายเชยเป็นบ้าเลย
ขนาดเด็กอนุบาลยังเข้าใจเลย ฉันไม่สนเรื่องนั้นฉันอยากรู้ว่านายสู้กับคนร้ายเพื่ออะไรเพื่ออะไรกัน
นี่ ฉันบอกแน่แต่ไม่ใช่ตอนนี้ขอร้องล่ะ
นี่รันบีอย่า ignore ฉันนะอย่าปฏิเสธฉัน
ฉันไม่ได้อิกนอเธอริอา
นาย ignore ฉันอยู่เนี่ย
ปราจีชอบอาหารฝีมือฉันค่ะ
เด็กที่ไหนก็ชอบรสมือของแม่ตัวเองทั้งนั้นแหละนะเชื่อฉันเถอะ ปราจีไม่ได้ขอให้ทำสักหน่อยนะถูกมะถูกต้องไหม
ก็จริงค่ะแต่ว่าฉันน่ะอยากทำเพราะว่า เธอจะได้เปิดใจคุยกับฉันง่ายขึ้นยังไงล่ะคะโดยเฉพาะเรื่องของหัวใจยังไงล่ะ
ใครเป็นโรคหัวใจเหรอเธออยากรู้เรื่องชาวบ้านไปทำไมเอาจริงสินี่เรื่องลูกเธอนี่นา
ค่ะ
เธอจะอยากรู้เรื่องลูกตัวเองไปทำไมชีวิตใครก็ชีวิตมันอยู่แล้วนี่นาใช่ไหมล่ะฮะ
นี่ฉันไม่ได้จะไปบงการฉันแค่อยากจะให้แน่ใจว่าเราไม่ได้มโนกันเองและอีกอย่างถ้าได้พูดออกมาเธอจะได้ทบทวนตัวเอง
มองจากดาวพลูโตยังรู้เลยเรื่องคนอื่นรู้ดีไปหมดแต่เรื่องตัวเองกลับไม่รู้ถ้าอาจทำให้ปราจีทบทวนตัวเองได้แต่ว่ารันบีล่ะจะทำขนมให้กับเขาด้วยใช่ไหมฮะ
นี่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเพียงแต่ว่าเราเนี่ยต้องดูคนของเราให้แน่ใจค่ะถ้าไม่ชอบก็แล้วไปแต่ถ้าปราจีชอบเขาเราค่อยมาถกกันต่อว่ารันบีเนี่ยคิดเหมือนกับปราจีหรือเปล่าเพราะถ้าไม่เนี่ยมันก็
อย่ามามัวเสียเวลากับฉันไปบอกลูกของเธอโน่นเร็วเข้าอันนี้เอาช้อนมาเร็วก่อนที่ฉันเนี่ยจะกระดกยกซดมันซะ
ไม่ค่ะต้องตกแต่งก่อนสิคะ
เดี๋ยวมันก็รวมในท้องอยู่ดีแล้วนะ รันบีนายอิกนอฉันไม่ได้นะนายไปไหนไม่ได้แล้วดังนั้นบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยว่ามันอะไรกันแน่
ฉันไม่ได้อิกนอเธอนะรีอาฉันเหนื่อยเชื่อฉันสิ วันนี้ฉันเจอเรื่องมาเยอะแล้วนะฉันง่วงแล้วอะ ฉันคงไม่ต้องเปิดดิกชันนารีแล้วนะว่า ignore มันแปลว่าอะไรอะพูดตรงๆได้ไหม
อ๋อเหรอแต่ฉันนอนไม่หลับทั้งคืนก็เพราะนายเลยนะนายยังมีหน้ามาง่วงอีก นี่นายเป็นอะไรกันเนี่ยรันบีนายสละเวลาทั้งคืนเพียงเพื่อนางปราจีแค่นั้นน่ะเหรอ เดี๋ยวนะทำไมไม่ยอมรับล่ะว่านายน่ะรักปราจีนะ
ปราจี ปราจี
หนูไม่อยากคุยกับแม่
ไม่อยากคุยก็ไม่ต้องคุยนะแต่ดูสิว่าแม่น่ะทำอะไรมาให้นะจ๊ะ
เคีย แม่รู้ว่าต้องทำยังไงกับหนูถึงได้ทำของโปรดมาให้ แม่รู้ทุกอย่างได้ยังไงหนูสงสัยจัง
คนเป็นแม่น่ะ รู้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับลูกๆของพวกเธอ
จะต้องให้บอกอะไรอีกล่ะฉันรักเธอไงฉันรักเธอจะให้พิสูจน์ยังไงล่ะประกาศกับทุกคนไปว่าฉันรักเธอเหรอรีอาฉันอยากยอมรับแบบเปิดเผยนะแต่ว่าเธอนั่นแหละเธอต่างหากแหละที่หยุดฉันเอง เธอบอกเองว่าเราห้ามบอกใครเรื่องนี้ดังนั้นขอทีอย่าโทษแต่ฉันฝ่ายเดียวสิ มันคือเธอต่างหากแหละที่มีปัญหาเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปราจีมีปัญหาอะไรและมันจะเกิดอะไรถ้าฉันไม่ช่วยปราจีทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะอะไร ใครเป็นคนเริ่มงั้นเหรอฉันกำลังทำทุกอย่างเพื่อตัวเองอย่างนั้นเหรอเธอบอกให้ฉันทำทั้งหมดเลยนี่เธอบอกให้ฉันจีบปราจี บอกให้ฉันแกล้งทำอย่างนั้นแกล้งทำอย่างนี้แกล้งว่าฉันรักปราจี และทั้งหมดนั่นก็เพราะเธอนั่นแหละฉันทำทุกอย่างเพื่อตัวเองอย่างนั้นเหรอเธอให้ฉันทำนั่นให้ฉันทำนี่ไม่เลยเธอต่างหากล่ะที่อยากให้ฉันหักอกปราจีไม่ใช่ฉันเลยเธอนั่นแหละบอกให้ฉันเป็นคนทำ
ฝีมือคุณปราเกียร์ไม่เคยแผ่วเลยสักนิดนะคะเนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะแม่หนูไม่คิดว่ามันจะอร่อยไปมากกว่าที่แล้วมานะคะแต่มันกลับอร่อยกว่าเดิมอีกแม่ทำได้ยังไงคะเนี่ยอยากให้แม่ไปแข่งทำอาหารบ้างจัง
วันหน้าวันหลังแม่ชวนรันบีมากินด้วยดีไหม
แม่คะแม่พูดชื่อเขาทำไมอ่ะเสียอรรถรสหมดเลยอ่ะหนูแทบจะคายกลับลงไปในถ้วยเลยนะคะเนี่ย
ทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะ
ทำไมจะไม่ได้เลยคะ แม่จะชวนรันบีมาแย่งของโปรดหนูทำไมเขาเป็นอะไรกับแม่ไปแยกกันหรือก็เปล่า
ลูกกินไม่เคยพอแม่ก็แค่ทำเพิ่มอีกที่ก็แค่นี้เอง
แม่ให้หนูกินแล้วก็นอนเนี่ยนะคะ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่องสิ
ก็ได้ค่ะแล้วแต่แม่เลย
โอเค พูดก็พูดเถอะนะ รันบีเขาเป็นเด็กดีเนาะ
ดีเหรอคะเขาไม่ดีเลยแม้แต่น้อยนะแม่ก็เห็นตอนที่เขาทะเลาะกับหนูผู้ชายดีๆที่ไหนเขาทำกันแบบนั้นล่ะคะต่อให้ผู้หญิงคนนั้นจะน่ารำคาญแค่ไหนก็เถอะเขาไม่ทำกันหรอกค่ะ
จริงด้วยแต่ นี่คือข้อได้เปรียบของผู้หญิงนะผู้ชายที่ทำร้ายผู้หญิงมักถูกหาว่าทำร้ายเพศแม่แต่นอกจากเรื่องนั้นแล้วเขาก็เป็นเด็กดีใช่ไหม
หนูไม่เคยเห็นข้อดีของเขาเลย
หมายความว่ายังไงเขาช่วยชีวิตลูกนะเขาใส่ใจเสี่ยงชีวิตสู้กับคนร้ายคนร้ายที่มีปืนด้วยนะเขาไม่ลังเลที่จะทำที่จะปกป้องลูกเลยล่ะ
ถูกของแม่ค่ะเขาไม่ลังเลทุกเรื่องเลยละค่ะเขาทำโดยที่ไม่เคยคิดให้ดีก่อนเลยเขาไม่ได้สนใจหนูเขาก็แค่ไม่มีอะไรอยู่ในหัวของเขาเขาช่วยหนูก็เพราะว่ารู้สึกผิดที่เขาทิ้งหนูไว้กลางทางเปลี่ยวและถ้าเกิดอะไรขึ้นกับหนูแม่กับทางบ้านของเขาไม่เอาเขาไว้แน่ค่ะเขาก็กลัวถูกทำโทษถึงได้ช่วยหนูสนใจใส่ใจเหรอคะแม่ลืมไปได้เลยค่ะ
นี่แปลว่าลูกไม่ได้ชอบเขา
ไม่เลยค่ะแต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าจะทนไม่ได้อะไรขนาดนั้น
ถ้าอย่างนั้นบอกทีนะความชอบของลูกเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เหรอแม่จะเอาเลขเนี่ยไปคำนวณลองดูนะ
คำนวณเวลาตกฟากเหรอคะ
ผูกดวงน่ะ หมายถึงเสี่ยงดวงซื้อหวย
แม่เนี่ยนะซื้อหวยแม่แต่แม่ไม่เคย
นี่ลูกหมดเคราะห์หมดโศกแม่ก็เลยอยากลองเสี่ยงดู
งั้นก็50-50ละกัน50รัก50เกลียดก็ได้ค่ะ
รักเหรอ
รักชอบแม่จะแทนที่คำนั้นว่าอะไรก็ได้ค่ะแต่ที่แน่ๆ 50% ก็คือเกลียดนะคะ
โอเค พักผ่อนเถอะลูก แม่ก็จะไปพักเหมือนกันนะ
ฉันไม่มีทางชวนนายมาบ้านหรอกคอยดูสิป้ายยาเสน่ห์แม่หรือไงเนี่ยคำก็เด็กดีสองคำก็เด็กดี เฮ้ยโทรหาเขาดีกว่า เขามีนัดที่ธนาคารเนี่ยขี้ลืมไม่พอยังไม่มีอะไรดีเลยสักอย่าง
ฉันถามว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างนายกับปราจีนะแล้วนายตอบอะไรแทนที่นายจะตอบคำถามฉันเนี่ยกลับบอกการตัดสินใจของนายนายไม่หักอกปราจีนายไม่ทำตามแผนของเรานายรู้ไหมว่าฉันต้องการอะไรนายรู้บ้างหรือเปล่าฉันต้องการคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ระหว่างนายกับปราจีนะแต่ว่านายกลับอ้อมค้อมอ้อมแอมไปมาไม่ยอมเข้าประเด็นสักทีนึงเนี่ยนี่มันอะไรกันเนี่ยฮะบอกฉันมาสิ
อ้อมค้อมอ้อมแอมงั้นเหรอเธอรู้ปัญหาของเธอไหมรีอาเธอฟังแต่สิ่งที่เธออยากฟังนั่นแหละคือปัญหาของเธอเธอใจร้อนจะเอาแต่ข้อสรุปเท่านั้นถ้าฉันไม่พูดในสิ่งที่เธออยากฟังเธอเองก็จะว้าวุ่นใจเธอจะละลานไม่เลิกแบบนี้
ก็ใช่นะสิ
ไม่ว่าฉันจะอธิบายยังไงเธอก็ไม่ฟังฉันอยู่ดีฉันบอกเธอไปแล้วนะบอกเธอไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งว่าระหว่างฉันกับปาจีเราสองคนไม่มีอะไรกันเลยมีแต่คำสั่งเธอแค่นั้นแหละ
ถ้าไม่มีอะไรกันแล้วทำไมเมื่อวานถึงดีกับมันนักล่ะตอบฉันได้ไหมฮะตอบมาสิ
เมื่อไหร่ล่ะ
เมื่อวาน
เมื่อวานฉันอยู่ต่อหน้า ฮัลโหล
ฮัลโหล
ว่าไง ลืมอะไรไว้ที่ฉันเหรอ
จะตะโกนทำไมฉันโทรมาเรื่องงานไม่ได้ชวนทะเลาะนะฉันแค่อยากจะเตือนเรื่องนัดกับทางผู้จัดการธนาคารพรุ่งนี้หวังว่าจะไม่ลืมนะ
นั่นแหละหน้าที่เธออย่าโทรมาด้วยเหตุผลไร้สาระแบบนี้อีกนะ
จะตะโกนทำไมเนี่ยแล้วไร้สาระตรงไหนก็บอกแล้วไงว่าฉันน่ะโทรมาเรื่องงานหน้าที่ของฉันก็คือเตือนนายซึ่งฉันก็ทำอยู่ฉันต้องเข้าออฟฟิศไหมถ้าใช่ต้องเข้ากี่โมง
กี่โมงก็ได้ตามที่เธอต้องการเลยอย่าโทรมาอีกนะแค่นี้แหละ เห็นไหมล่ะ ความเกรี้ยวกราดของฉันกับปลาจีทีนี้ happy หรือยัง ต้องให้พิสูจน์ยังไงอีกอะ